การพัฒนาภาวะผู้นำมีความสำคัญอย่างไร ผู้นำคือบุคคลที่ได้รับแต่งตั้ง หรือไม่ก็ถูกยกย่องจากคนในกลุ่มให้ทำหน้าที่ของตำแหน่งผู้นำ แต่จะเกิดอะไรขึ้นจากพนักงานธรรมดาธรรมดาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้นำ ปัญหาแรกที่ผู้นำทุกคนต้องพบเจอ นั่นคือจำนวนงานที่ต้องรับผิดชอบมีมากขึ้น แน่นอนเมื่อมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น งานก็ต้องมากขึ้น ปัญหาที่สอง เวลา คนเป็นผู้นำต้องรู้จักบริหารเวลาให้ได้ เนื่องจากภาระหน้าที่ของผู้นำและการประชุมงานที่มีมากขึ้น รวมถึงการกระจายงานให้กับลูกน้อง ก็จำเป็นที่จะต้องบริหารเวลาให้ดี ปัญหาที่สาม การแก้ไขปัญหา ผู้นำต้องสามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะปัญหาของทุกคนจะกลายเป็นปัญหาของคุณ เมื่อลูกน้องพบเจออุปสรรคที่ไม่สามารถแก้ไข หรือตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง พวกเขาจะเข้ามาหาคุณเป็นคนแรก ปัญหาที่สี่ การสื่อสารและการมอบหมายงาน องค์กรจะเติบโตได้เร็วหรือช้านั้น ขึ้นอยู่กับการสื่อสารของคนเป็นผู้นำ เพราะบ่อยครั้งปัญหาที่เกิดขึ้น กลับไม่ได้มาจากเรื่องงานเป็นหลัก แต่กลับมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดนั่นเอง การขึ้นสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น จำเป็นต้องมีความพร้อม
คุณพร้อมที่จะเป็นผู้นำในองค์กรแล้วหรือยัง